ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสายตกสายนวดสายวังนะครับสายเหยื่อสดเหยื่อปลอมทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมกับท็อปนะครับกับช่อง Top Story Fishing นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับพามาเดินปลาวังนะครับ บ่อใหญ่มากสองบ่อนะครับสามร้อยไร่นะครับ ก็หลังจากเมื่อเช้านี้มีสมาชิกในทีมนะครับฝากซื้อกุ้งนะครับก็ไปซื้อกุ้งมา ร้านป้าออนะครับบางขุนเทียนนะครับมีขายตลอดนะครับ จำหน่ายตั้งแต่ตีสามตีสี่มีหมดมีเลยครับมีทุกไซส์นะครับกุ้งมีทุกวัน ก็ใครสนใจกุ้งเป็นก็ไปติดต่อได้นะครับเผื่อเพื่อนๆมาตกปลาแถวๆสมุทรสาครนะครับไม่รู้จะไป แวะซื้อกุ้งที่ไหนนะครับก็ลองแวะไปดูนะครับร้านป้าออนะครับแถวบางขุนเทียนนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะพาไปลุยวังสามร้อยไร่ก็คือ วันนี้ผมจะเป็นเหยื่อปลอมทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะพาเดินลุยนะครับเหยื่อปลอมสายเหยื่อปลอม นี่ครับบ่อพื้นที่บ่อ ใหญ่มากนะครับ ก็จะเป็นยังไงนะครับก็ฝากเพื่อนๆฝากคุณผู้ชมนะครับติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม สวัสดีครับ
เหยื่อที่ใช้วันนี้จะเป็นปลั๊กแปดเซนนะครับน้ำหนักสิบสามกรัม ทำเป็นซิงค์นะครับเวลาจมจมพื้นเลยแล้วเราเคาะหน้าดินเลย ช็อกหน้าห้าสิบปอนด์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ ไปครับ หมายแรกเรานะครับวันนี้ ก็จะผมจะปล่อยถึงพื้นเลยนะครับ ขอไปเรื่อยๆครับ เบรกไม่ต้องตึงครับเบรกให้ดึงออกเนียนๆนะครับ นี่ครับเคาะเลยครับ ไปกันต่อครับคุณผู้ชม ไม่ไม่ดีก็ต้องเดินนะครับสายวัง เดินไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเดินลุยๆกันไปอย่างนี้นะครับลกๆอย่างนี้เลยครับ ก็หาช่องตีไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ปลาที่เห็นที่ได้ในบ่อนี้ส่วนมากก็คือปลาที่เข้ามาเองตามธรรมชาตินะครับ ก็เป็นบ่อเลี้ยงปูนะครับแล้วก็ปลาเนี่ย เขาจะเปิดน้ำเข้าน้ำออกนะครับ คือแถวนี้ก็จะเรียกวังปูวังกุ้งเงี้ยครับว่าเลี้ยงวังไหนเลี้ยงกุ้งก็วังกุ้งวังไหนเลี้ยงปูก็วังปูเงี้ยครับ แต่พวกนี้เขาจะต้อง เปิดน้ำเข้าน้ำออกน้ำทะเลนะครับเพราะว่าบ่อส่วนมากจะติดทะเล แล้วก็จะมีพวกเชื้อกระพงเชื้อกุเลาปลาสากเนี่ยครับเข้ามาในวัง แล้วก็มาโตนะครับ โตในวัง ก็ ต้องค้นหานิดนึงครับอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนบ่อบุฟเฟ่หรือยังไงนะครับ แต่ก็มีถ้ามีก็มีไซส์นะครับ ถ้าโดนก็คือใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับส่วนมาก แต่เราก็ต้องค้นหานิดนึง ขอไปเรื่อยๆนะครับแนวนี้สวยนะครับ ไหนไม่สวยแล้วก็ทีสองทีผ่านเลยนะครับเสียเวลาครับ ตรงนี้มันจะมีพวกหลักพวกตอใต้น้ำนะครับบริเวณนี้แต่ถ้าโดนก็จะเอายากนิดหนึ่ง ไปกันต่อครับคุณผู้ชม สายตีไม่ถึงนะครับ เปลี่ยนสายใหม่เลยนะครับ ตีไม่ถึง สายมันใหญ่ไป เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดแปด แล้วนะครับตอนนี้มามัดใหม่เลย เรียบร้อยเลย มัดใหม่หมดละ กุ้งที่เราซื้อมาให้ทีมงานนะครับ ผลงานกุ้งนะครับ หลังไว้แต่หลังไว้ นี่ครับผู้สาวขี้เมาแล้วนะครับ สวยได้ เบาแล้วนี่เบาแล้วออกหลักแล้ว
อืม
ออกหลักแล้วได้อยู่
เปิดเบรกหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกำลังสวย ตายไม่ต้องเดินแล้วตายไม่ต้องเดินแล้วอยู่นี้แหละอยู่ตรงพี่ป๊อป โอ้ยสองกว่า
โอ้เมื่อกี้ที่โดนไม้แรกใหญ่กว่านี้อีก
โอ้โหนี่ครับ ทีมงานคนค้นคันนะครับผู้สาวขี้เมานะครับ มาป๊อปนะครับ วีโก้ซิ่งนะครับผม มาเป็นคู่ครับคู่นี้ แสดงว่ากุ้งปลาออใช้ได้นะครับผม อือหือสวยเลย
มอกไหมมอกไหม
สวยไหมอุ้ยสามกว่าครับ
มอกไหม
สามกว่าครับคุณผู้ชม
แต่ถือช่วยหน่อย
โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมครับ หลังจากเราไปดู สายสดเขางัดมาแล้วนะครับเราก็จะมางัดกันท้ายบ่อเลยนะครับวันนี้ แดดเริ่มร่มแล้ว สบายสบายแล้ว จะมีฝนเปล่าไม่รู้นะ นี่ครับบ่อยาวมากครับ ยาวเป็นกิโลนะครับบ่อ ก็จะเดินผมก็จะเดินเข้าไปฝั่งป่าฝั่งนู้นนะครับ ตามแนวเลยนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะโดนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปลุยกันครับผม วิธีสายวังครับผม ต้องเดินนะครับ อันนี้คือหนามมังดอนะครับ อย่างคมเลยนะครับ ต้องระวังนะเดิน แดดเริ่มเบานะครับ ขอหาตัวก่อนนะครับ ยังไม่รู้จะตีเหยื่อ อะไรนะแล้วก็ไล่ผิวน้ำไปก่อน โอ้ยหลุดครับคุณผู้ชม โอ้ยกุเลานะครับคุณผู้ชม โอ้เสียดายมากครับ โอ้เสียดายครับคุณผู้ชมครับกุเลานะครับ กุเลาเข้านะครับคุณผู้ชมครับ โดนครับโอ้ยหลุดอีกแล้ว โอ้ย หลุดนะครับคุณผู้ชมครับ ใสดีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับไปครับตีกุเลากันครับ เช้าเช้าอย่างนี้นะครับแดดล่มๆนะครับหลังจากแดดแรงๆมาสักพักหนึ่งครับ ก็ มาตีป๊อปผิวน้ำนะครับ เสียดายครับหลุดไปสองตัวเลยครับสองตัวติดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ลมแรงครับ ลมแรงไปนิดนึง นี่แหละครับปลาวังครับเสน่ห์ปลาวังนะเราไม่รู้นะครับว่า จะมีอะไรนะครับที่มันจะขึ้นมากินนะครับ ยิ่งบ่อสองสามร้อยไร่อายุบ่อแบบสี่ห้าปีนี่เดายากนะครับ ไม่รู้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เหมือนว่าฝูงกุเลาจะเข้านะครับ ผมตีปักแล้วมีกระชากอยู่นะจะลองเปลี่ยนเป็น ไมโครจิกนะครับ อ่า เป็นเจ็ดกรัมนะครับ นี่ครับ กุเลานะครับ ถ้าไซส์ไม่ใหญ่มากเราก็ใช้เบ็ดบางๆครับ บางๆเลยนะครับ ไม่ต้องหนานะครับ นี่ครับไซส์ประมาณนี้ไม่ต้องหนามาก เบ็ดบางๆจะติดดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวไปลองกัน นี่ครับลองเป็น ไมโครนะครับ เจ็ดกรัมดูนะครับ กอกอกอกันนะครับเช็คหลุมกันอยู่หลุมไหนไม่รู้นะ เบรกไม่ต้องแข็งนะครับเบรกอ่อนๆนะครับ โดน ครับคุณผู้ชม โอ้โหสองตัวเลยนะครับหลุดไปตัวหนึ่ง นี่ครับ โดนสองตัวเลยนะครับเมื่อกี้นี้แย่งกันกินนะครับ นี่ครับ หลุดไปตัวหนึ่งนะครับเอาเหมือนกันนะครับไมโครจิก นี่ครับ ใส่แว่นๆนะครับ นี่นะครับวิธีสายวังครับ ไปครับผม ลุยกันครับ น้ำไม่ลึกมากครับตรงนี้ประมาณเมตรกว่าๆ กุเลานี่ก็เป็นปลาเกมอย่างหนึ่งของสายวังเขาเหมือนกันนะครับ ก็สนุกดีครับโดนแล้วก็โดดวิ่งดีนะครับ ยิ่งใหญ่ๆยิ่งโดดยิ่งวิ่งนะครับ เราก็ไล่กุเลาไปก่อนนะครับ เจออะไรก็ต้องเอานะครับสายวัง เลือกไม่ได้นะครับ แต่กุเลานี่คือ ถ้าโดนแล้วส่วนมากฝูงจะแตกนะครับจะไม่ค่อยรวมฝูง เท่าไหร่นะครับ ตัวสองตัวนี่ก็คือฝูงแตกแหละก็ต้องเดินตามฝูงครับฝูงเขาก็จะหนีนะครับระแวงเป็นปลาขี้ระแวงมากนะครับ ก็ต้องตามเอานะครับบ่อกี่ไร่ก็เดินตามฝูงให้เจอนะครับ แต่บ่อนี้ถ้าตามก็คงเหนื่อยครับ สามร้อยไร่แล้วเดินยากด้วยนะครับ <laughs> นี่ครับคุณผู้ชม ไอ้ตอสนะครับ ใหญ่มากนะครับไซส์นี้ในวังนี่ถือว่าใหญ่เลยนะครับ ไอ้ตอสนะครับของดีเรานะครับ จัดไปครับ นี่ครับคุณผู้ชม เห็ดโคนก็เอานะ นี่นะครับสมาชิก ลูกทีมตกเห็ดโคนเล่นกันแล้วนะครับ ได้อยู่นะครับกินดีด้วยนะครับ
ตัวนั้นน่ะก็กิน
ดีได้ขึ้นมาแล้ว เห็ดโคนไซส์สวยๆเลยนะครับตอนนี้ โอ้ยตัวเล็กโดนแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่รู้แต่รอบนี้เป็นอะไรไม่รู้
ติดติดเบ็ดเลยอ่ะยกยกขึ้นย้ายมันติดไอ้นั่น
ยกขึ้นมาโอ้โหสวย
ติดแล้ว
<laughs> นี่นะครับเห็ดโคนนะครับ กินดีเลยนะครับประตูในครับ ก็หลังจากลุยกันมานะครับคุณผู้ชมครับ เดินฝั่งนู้นนะครับไม่ดีเลยนะครับแล้วก็ ข้ามมาฝั่งนี้แหละก็ต้องไปดูทีมงานที่ตกเหยื่อสดอยู่เมื่อเช้านะครับว่าได้กี่ตัว เหยื่อสดเอานะครับแต่เช้าเลยนะครับก็ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วร้อนมากนะครับตอนนี้ ก็ต้อง จะว่าจะเดินทางไปหน้าประตูนะครับ บ่อค่อนข้างใหญ่นะครับหาตัวลำบากนะครับบ่อยาวเป็นกิโลเลยนะครับกิโลกว่าเลยนะครับ ก็สายสดก็น่าจะดีนะครับ ออกแล้วออกแล้วพอพอใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ภาพกีฬามันๆนะครับยอดครับคุณผู้ชมครับ ผู้สาวขี้เมาเรานะครับเบิร์ดครับผม เอาเรื่องเอาเรื่อง ตัวที่สองของเขานะครับจะอยู่หรือเปล่าครับ จะอยู่หรือไม่ครับ อือโอ้โหโดนครับ โดนครับโดนครับ สวย พี่พอดักหัว สวยพี่โอ้โหสายไม่หนีนะครับคุณผู้ชม ไปไม่หนีกันเลยครับสามอัพครับผม เอาแล้วอย่าสดทำงานนะครับวันนี้ นี่ครับ ผู้สาวขี้เมาแล้วนะครับ สายนะครับคุณผู้ชมสามโลกว่าครับ ตอนนี้ก็ พักเที่ยงครับคุณผู้ชมครับนี่ครับกลางป่าเลยครับ พิธีสายวังนะ ยังไม่โดนนะครับตามเคยเป็นไปตามคาดนะครับ ก็ลุ้นๆอยู่ เดี๋ยวว่า สู้กันต่อไปครับ ก็รอชมผลงานต่อไปครับว่าเป็นไงครับ ฝากติดตามแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน เข้าขวา ออกซ้ายแล้ว อย่าอย่าปลอมครับ
ได้กี่ตัวโดนกี่ตัวครับ
หลุดเป็นเป็นตอนสองตัว
ไอ้นี่ปลาอะไร เห็นยังวิ่งยังไงอ่ะ
โดนอะไรวะ
อะไร
โอ้โหกุเลาครับผม
เท่
เกี่ยวข้างอีกแล้ว
อ๋อหลุดอ่ะโดนกระพงเหรอหลุดอ่ะ
โดนอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ เก็บกุเลาไปก่อนครับช่วงนี้กระพงยังไม่เจอนะครับ กินผิวน้ำครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชม ยับแล้วนะครับ ฝนตกนะครับผม ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆนะครับอุปสรรคของการตกปลานะครับ เรียบร้อยเลย ตอนนี้ก็ รออย่างเดียวครับรอฝนหยุดนะครับ ก็วันนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จจากกระพงเลยนะครับโดนแต่ปลากุเลาปลาเล็กๆนะครับรอให้ฝนหยุดก่อนนะครับไม่รู้จะหยุดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ อ่านี่แหละครับ ตกปลานะครับชีวิต จะเจออุปสรรคประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ เรียบร้อยเลยครับผมเนี่ย แจ๋วจริงๆ โอเคครับเดี๋ยวรอฝนหยุดเราก็อาจจะไปลุยกันต่อนะครับ ยังไม่ถอยนะครับยังสู้อยู่โอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับ ก็มาลุยกันต่อครับหลังจากฝนตกแล้วนะครับ ฝนตกแล้วก็ยังครึมๆอยู่นะครับคุณผู้ชม ยังไม่ ฟ้ายังไม่เปิดนะยังครึมๆอยู่ ก็ลุยๆกันไปครับผม ไปดูกันครับ โอ้ครับรอจนเย็นเลยนะครับ โดนวิ่งยาวๆเลยนะครับ พากไว้ นี่นะครับ สองมีครับคุณผู้ชม เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนใจเย็น โอ้ยมามามา อืมมันไป ใจเย็นใจเย็น ปล่อยมันหวานเลยมันอยากไปมันไป อือหืออือหืออือหือตั้งไว้สวย โอ้ยโดนครับคุณผู้ชม อุ้ยใหญ่จริง อู้ แรง
หมดไม่หมด
แรงแรงแรงมันแรง แรงกูเรามันแรงใจเย็น โอ้โอ้ยครับคุณผู้ชม ใจจริงครับ เริ่มเลย ปูกูเราเลยอย่างเงี้ย
ขี่มีไหม
โอ้ย ปูกูเราเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ถือดิถือดิถือปลาดิ โอ้โห ใสครับคุณผู้ชมครับเอาอย่างเงี้ยเออ โอ้ยใสครับคุณผู้ชม สองกว่าแน่นอน สุดยอดสุดยอด ก็ต้องเดินทางกลับอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับก็ผิดหวังนะครับทริปนี้ครับ แห้วตามเคยนะครับผม นี่แหละครับของในน้ำ ก็ทริปนี้นะครับ ฝนลงนะครับอากาศปิดด้วยนะครับปลาวังนะครับผิดธรรมชาตินิดนึงก็เขาก็ไม่ค่อยกินนะครับ แต่ก็มีในทีมงานก็มีได้กันหลายคนนะครับ ก็ยังไงก็ไว้สู้กันใหม่ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่แห้วๆเหมือนเหมือนกันนะครับ <laughs> แล้วก็ ยังไงก็ฝาก ติดตามฝากรับชมคลิปต่อไปนะครับเราจะไปลุยกันที่ไหนนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้ต้องเดินทางกลับแล้วครับผม โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ